ลูกค้าบ่นลูกค้าไม่เดินมาเลยอ่ะ ดูดิ
บันทึกสำเร็จค่ะ
เดี๋ยวพอยนี้ก็ผิดอีก2 ล้าน3 ล้านแล้ว เป็นไงวะ
บันทึกสำเร็จค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ การใช้งานของตัวเครื่องสแกนนิ้วรุ่นนี้นะครับ เป็นตัว LX-40 นะครับผมของ ZKTeco นะครับ วิธีการใช้งานง่ายๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือการเพิ่มลายนิ้วมือลงไปก่อนนะครับ วิธีการเพิ่มลายนิ้วมือนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้กดที่ปุ่มโอเคกับตัว M ตัวนี้นะครับ แล้วเราจะเจอคำว่า ผู้ใช้นะครับ เราก็เพิ่มกด โอเคนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเจอคำว่า เพิ่มผู้ใช้นะครับ กับผู้ใช้นะครับ เราก็ไปที่เพิ่มผู้ใช้นะครับสำหรับ ลายนิ้วมือใหม่นะครับ ผมเราก็จะเจอ คำว่า ครับรหัสตัวนี้นะครับ จะเป็นรหัสพนักงานนะครับ ผมให้เริ่มต้นด้วยเลข1อย่างสมมุติ 1 0 0 0 1 1 0 0 0 2 1 0 0 3 อย่างนี้นะครับ ห้ามขึ้นต้นด้วยเลข0นะครับ ถ้าขึ้นต้นด้วยเลข0เนี่ยเลข0จะกดไม่ได้นะครับ ต้องเป็นเลข1เท่านั้นนะครับ ในกรณี ตรงนี้นะครับ ในกรณีตรงนี้ ของผมเนี่ยรหัสเป็นเลข3นะครับ แล้วถ้าผมต้องการที่จะไปที่ชื่อนะครับ ผมก็เลื่อนลูกศรลงมานะครับ ส่วนชื่อตรงนี้นะครับ ก็พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ผมจะใส่เป็นชื่อ ถ้าเราจะใส่ตัวอักษรนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มโอเค นะครับ แล้วเราก็ ใส่ลงไปนะครับ ของผมจะเป็น T ก็คือกดที่เลข8นะครับ แล้วก็หน้าจอเนี่ยจะแสดงตัวเลขกับตัวอักษรขึ้นมานะครับ ถ้าคุณต้องการให้ตัว T เป็นตัวใหญ่นะครับ ให้กดไปที่เลข3นะครับ ถ้าคุณต้องการให้ T เป็นตัวเล็ก ให้คุณกดที่เลข0นะครับ ตรงนี้ผมต้องการให้เป็นตัวใหญ่ ผมก็กดที่เลข3เห็นไหมครับ T ก็จะเป็น T ตัวใหญ่ หลังจากนั้นนะครับ ผมต้องการเป็น ตัว E นะครับ ตัวเล็กนะครับ ผมก็กดที่เลข1นี่ครับ ก็เป็นเลข1นะครับ ผมต้องการตัว H เล็ก ผมต้องการคำต่อไปนะครับ เป็นตัว N นะครับ เป็นอักษรตัว N นะ ผมก็ เลือกไปที่เลข1นะครับ ตัว N เล็กนะครับ ก็ตัว O แค่นี้นะครับ ผมก็กด ESC ออก นี่ก็จะได้ชื่อของผมละนะครับ แต่ในกรณีตรงนี้ถ้าเพิ่มพนักงานใหม่นะครับ ทีเดียว100คนเนี่ย ถ้ามาทำตรงนี้มันจะช้านะครับ ผมก็แนะนำให้ทำผ่านในตัวโปรแกรมของตัว เครื่องอ่านเครื่องสแกนลายนิ้วมือตัวนี้แทนนะครับ เดี๋ยวจะมีอธิบายบอกไว้ในคลิปหน้านะครับผม เลื่อนลงมาตัวนี้ก็จะเป็นการบันทึกลายนิ้วมือนะครับผมก็กด โอเคเข้าไปนะครับ เราก็จะวางนิ้วทั้งหมด3ครั้งนะครับ 1 2 3เรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นการบันทึกลายนิ้วมือของเราไปแล้ว ส่วนตรงนี้จะเป็นรหัสนะครับ เราจะใส่ไว้ในกรณีที่ สมมุติว่าลายนิ้วมือมันเกิดสแกนไม่ได้นะครับ เราก็จะใช้รหัสตัวนี้เพื่อใส่ เข้างานแทนลายนิ้วมือนะครับ ผมจะลองให้ดูนะ เราก็ป้อนให้มันเหมือนกันนะครับ1แล้วก็เลื่อนลงมา แล้วกดโอเคนะครับ ส่วนตรง แผนกตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้สร้างไว้นะครับ เดี๋ยวไว้ในคลิปหน้าผมจะมาลงทำให้ดูนะครับตรงนะครับ สิทธิ์ตรงนี้เราจะใช้สำหรับ ไว้ให้สำหรับ แผนกบุคคลนะครับ หรือ HR นะครับ ในกรณีที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มลายนิ้วมือเนี่ย จะต้องใช้ลายนิ้วมือของ HR หรือแผนก บุคคลนะครับ เพื่อที่จะมาใส่นะครับผม แต่ตรงนี้ผมจะไม่ได้ตั้งให้ดูนะ เพราะว่าของเราเนี่ยจะใช้เป็นผู้ใช้สิทธิ์เป็นเราเป็นพนักงานปกตินะครับ หลังจากนั้นก็คือเสร็จแล้ว แล้วกดโอเค แล้วเราก็ ออกไปครับแล้วเดี๋ยวผมจะลองสแกนลายนิ้วมือให้ดู
ลองใหม่อีกครั้งค่ะ บันทึกสำเร็จค่ะ
เห็นไหมครับ อันนี้บันทึกสำเร็จแล้วนะ ในกรณีที่สมมุติว่าเราสแกนลายนิ้วมือ
ลองใหม่อีกครั้งค่ะ
แล้วมันไม่ติด
ลองใหม่อีกครั้งค่ะ
เราก็จะต้องใส่รหัสของเราใช่ไหมครับ เมื่อกี้รหัสของผมเนี่ยมันเป็นเลข3ถูกไหม ส่วนแล้วผมกดโอเคไป ส่วนรหัสของผมนะครับ จะเป็น1 2 3 4
บันทึกสำเร็จค่ะ
ได้เหมือนกันได้ทั้ง2แบบเลยนะครับผมนี่ ก็เป็นการใช้งานตัวเครื่องนะครับ ตัว LX-40 นะครับ การใช้งานก็ไม่ยากนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับรองรับลายนิ้วมือได้500ลายนิ้วมือนะครับ แล้วก็ record ได้ถึง 50,000 นะครับ 50,000 รายการนะครับ ส่วนเวลาการดึงข้อมูลเนี่ยก็สามารถใช้ทั้ง thumb drive USB เสียบตรงนี้ได้นะครับ เป็นไฟล์ Excel ได้ แล้วก็ใช้ผ่านตัว สาย USB ที่เขาให้มานะครับ ตัวนี้ก็จะใช้งานง่ายง่ายหน่อยนะครับ เพราะว่าเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ แล้วก็ดูผ่านตัวโปรแกรม Time Attendant ได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นไม่มีแบตนะครับ ผมจะไม่มีแบตนะ ต้องเสียบสายไว้ตลอดนะครับ แล้วก็ จะมีตัวเจาะที่สำหรับใส่ติดกับผนังให้นะครับ ก็คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ครับ